ช่วงขับเที่ยวเลี้ยวกิน สนับสนุนโดยรถเช่าเอวิส
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงขับเที่ยวเลี้ยวกินกับตั๊กแตนค่ะ อติพรโสนายะค่ะ วันนี้นะคะตั๊กแตนก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โรงแรม The Village Resort and Spa ค่ะ เขาบอกว่าสปาที่เนี่ยขึ้นชื่อมากๆ วันนี้นะคะตั๊กแตนพาคุณผู้ชมไปชมกับบรรยากาศชิลๆภายในสปาของโรงแรมแห่งนี้ แล้วก็ที่สำคัญสำหรับช่วงกินของเราวันนี้ มีอาหารอร่อยๆมาให้คุณผู้ชมได้ทานกันอย่างแน่นอนค่ะ รับรองว่าวันนี้เชฟการันตีเลยว่าสุดยอดมากๆ แต่ว่าตอนนี้ขอตัวไปชิลกับบรรยากาศสปาของโรงแรมก่อนดีกว่าค่ะ ตามมาเลย ค่ะหลังจากที่สปากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมตอนนี้ตั๊กแตนก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ห้องอาหารตำหนักพระจันทร์ห้องอาหารของโรงแรม The Village Resort and Spa นั่นเอง แล้วก็ทางด้านหน้าเชฟเตรียมอาหารมาให้แบบเยอะแยะมากมายหลายเมนูเลยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปชิมกันเขาบอกว่าอาหารที่เนี่ยสุดยอดมากๆ แนะนำว่าถ้าสปาผ่อนคลายมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเหนื่อยๆหิวๆเนี่ยรับรองว่ามานั่งที่นี่ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะกับอาหารฝีมือเชฟที่นี่เขาบอกว่าเชฟที่นี่นี่การันตีความอร่อยเลย เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามีเมนูอะไรกันบ้างค่ะสำหรับเมนูแรกนี่เขาบอกว่าใครที่ชอบทานรสจัดรสเผ็ดๆได้นี่แนะนำกับเมนูนี้เลยลาบปลากระพงค่ะ หน้าตาน่าทานมากๆสำหรับตัวนี้มาเป็นปลาเป็นตัวเลยทีเดียว แล้วก็ใครที่อยากจะได้รสจัดจ้านนะคะ กับอันนี้เลยยำสามกรอบเขาบอกว่าเป็นสูตรของทางโรงแรมด้วย ได้ทั้งสมุนไพรกลิ่นหอมของสมุนไพรเดี๋ยวเรามาชิมกัน เป็นยังไง อันนี้ขอลองชิมนิดนึงแล้วกันกับลาบปลากระพงค่ะ เขาบอกว่ามันจัดจ้านมากบวกกับความสดของตัวปลา นี่ อืม รสชาติเข้าเนื้อจริงๆค่ะคุณผู้ชม น้ำซอสของตัวเนื้อลาบเนี่ย ก็ซึมเข้าไปถึงตัวปลาเลย อร่อยมาก ใครอยากจะได้รสจัดจ้าน อาจจะแบบชอบทานสมุนไพรนะคะรักสุขภาพก็มาเมนูนี้เลย กับยำสามกรอบก็จะมีทั้งกุ้งปลาหมึก แล้วก็สมุนไพรเยอะแยะมากมายเลย อือหือ มันเป็นอะไรที่เข้ากันเข้ากันมากๆ ระหว่างสองเมนูนี้ และเขาบอกอีกเมนูหนึ่งนี่เชฟ confirm มาเลยว่า ใครที่ชอบทานห่อหมก ห้ามพลาดเด็ดขาดกับเมนูนี้ค่ะห่อหมกซีฟู้ดมะพร้าวอ่อน อือหือ อื้อหือ ค่ะ แล้วนอกจากเมนูที่เราตันชิมไปทั้ง สาม เมนูแล้วนะคะยังมีเมนูอื่นๆอีก ไม่ว่าใครที่แบบว่าอยากจะหาของทานเล่นอยู่นะคะ แนะนำกันเลยกับเมนูนี้ซีซ่า wrap ค่ะ ทานง่ายๆนะคะ เป็น wrap ที่แบบว่าทานแบบว่าถนัดมือมากๆ ก็สามารถสั่งมาทานเล่นกันได้นะคะ มาพร้อมกับสลัดและก็เฟรนช์ฟรายหรืออีกเมนูหนึ่งเป็นเขาเรียกว่าอาหารทานเล่นแบบไทยๆ ก็จะเป็นสามสหายมีทั้งถุงทอง ไก่สเต๊ะแล้วก็มีปอเปี๊ยะทอดด้วยนะคะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งเขาบอกว่าเมนูนี้ก็เป็นเชฟ recommend เช่นเดียวกันนะคะ กับกุ้งลายเสือซอสมะขามนั่นเอง อันนี้ก็ขอลองหนึ่งชิ้นละกัน ไก่สเต๊ะของที่นี่ หอมเครื่องเทศมาก ๆ ค่ะคุณผู้ชม โอ้โห หลังจากทานอาหารคาวอิ่มไปแล้วค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้คงต้องขอของหวานแล้วค่ะเขาบอกว่าเชฟ recommend มาเช่นเดียวกัน อันนี้เมนู special สำหรับตั๊กแตนค่ะ ขอของหวานหน่อยค่ะ มาแล้วนะคะกับทับทิมกรอบมะพร้าวอ่อนนั่นเอง เชฟบอกว่าต้องทานอันนี้ แล้วก็อีกอันนึงเป็นคาราเมลคัสตาร์ดหน้าตาน่าทานมาก ดูแบบว่าคนละเชื้อชาติมาก ขอลองทานทับทิมกรอบมะพร้าวอ่อนก่อนแล้วกันนะคะ ของโปรดเหมือนกัน อือหือ ตัวทับทิมกรอบอร่อยมากค่ะคุณผู้ชม อยากให้ลองทานจริง คราวนี้เรามาลองอีกเชื้อชาติหนึ่งแล้วกัน สำหรับขนมหวานสัญชาติตะวันตกกับคาราเมลคัสตาร์ด ให้ดู layer ของคาราเมลนะคะ นี่ตัดออกมาแล้วบอกว่าถ้าคาราเมลที่แบบว่านุ่มจริงๆนะ สีสันของ layer มันจะเป็นแบบอย่างเงี้ย ให้ดูให้ดู layer ของคาราเมลของที่นี่นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าทานคู่กับวิปครีมนิดหน่อยแล้วก็ผลไม้ อันนี้ที่เสิร์ฟมาด้วยเป็นพีชนะคะ แล้วก็ผลไม้รวม อร่อยมาก กลิ่นหอมของคาราเมลแบบสุดยอดค่ะคุณผู้ชม อยากให้ลองทานถ้ายังไงนะคะ มาที่นี่แล้วทานอาหารของที่นี่แล้วก็อย่าลืมสั่งของหวานของที่นี่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ช่วงขับเที่ยวเลี้ยวกินนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณห้องอาหารตำหนักพระจันทร์โรงแรม The Village Resort and Spa ค่ะ ที่บริการอาหารอร่อยๆกับเราแบบนี้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงขอขอบคุณพาหนะที่ทำให้เราเดินทางมาถึงที่นี่ค่ะ กับรถเช่า เอวิสค่ะ ไปไหนไปกันกับ เอวิสค่ะ แล้ววันนี้ขอบคุณสถานที่สวยๆ แบบนี้กับ The Village Resort and Spa ค่ะ ถ้าใครมาถึงที่ภูเก็ตแล้ว มาแถวหาดการนนะคะ อย่าลืมแวะมาพักที่นี่ แล้วก็มาทานอาหารที่นี่ แล้วก็สปาสบายๆ แบบนี้ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครั้งหน้าตั๊กแตนจะพาคุณผู้ชมไปไหน ติดตามกันได้ในโอกาสหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยรถเช่าเอวิส